สวัสดีครับ พาเบิงกล้วยขี่ไหครับผม <laughs> โอ้ ผมมีน้ำเขาหรอกครับกล้วยงามครับ มีแต่ซ้ำนี่แหละ สามโตนี่แหละ นี่ครับ กินหญ้าเล่มหญ้า ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ นี่ผู้นั้นเลี้ยง เป็นผู้เลี้ยงนะครับ ส่วนผมไปเลี้ยงนะครับนั่นคือผู้เลี้ยงนั่นผู้เลี้ยงนั่นนะ ดูแลหน่อยดิดูแลหน่อยดิ เร็ว สมค่าจ้างแน่ นี่ครับนั่นคือเป็นผู้เลี้ยงนะครับเด้อ <laughs> นี่นะครับ งามบ่งามต้องคุ้ยบืนหรอกครับ ถือว่าผมได้เลี้ยง ไม่เลี้ยงนะวะนั่นผู้เลี้ยงไอ้หางปุ่มนั่นแหละ ธรรมชาตินะครับ มาถือว่างามนะ ก็โอเคนะครับกล้วยของเขา ได้ลูกแล้วหนึ่งตัว แค่นี้มีผู้เลี้ยงไงนะครับนะครับขนปุ่ม นั่งเกากิ่งกันอยู่แล้วครับ แม่น้ำฝน นี่นะครับ ลูกกล้วยเฮา น่ารักนะครับ บางงามทอของผู้อื่นนะแต่ก็โอเคนะครับ ของผู้อื่นที่ งามครับ งามเงานะ อันนี้ เกลือกเด็กขี้ต้มบริอาบน้ำไหมครับ เดี๋ยว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอ การเลี้ยงควายแบบโบราณพื้นบ้านนะครับปล่อยเลยนะครับ ของทุ่งท้องทุ่งท้องไร่ท้องนานะครับบรรยากาศดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นั่นนะครับผม กดติดตามนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตาม และอย่าลืมคนที่ติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะลงนะครับ เดี๋ยวสักระยะหนึ่งถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ จะ นำเสนอพวกควาย วัวนะครับเปิดราคาเนี่ยขายหญ้าเต็มรูปแบบนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์มันบ่สู้ดีนะครับก็เลยยัง พักๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดราคาให้นะครับพวกงัวพวกควายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย กลับแล้ว